สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอลล์ นะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนทับทิมสยาม ประดับด้วยทับทิมสยามเผาเก่าแท้ ตัวเรือนแพลทินัม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพชรรวม ห้าสิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดเก้าแปด กะรัต น้ำหนักรวม สิบเอ็ดจุดห้าสี่ กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบห้า ราคา สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนทับทิมสยามเผาเก่านะครับ วงนี้เคยลงไปแล้วรอบนึงนะครับ เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้นำมาลดราคาให้นะครับ เหลือเพียง สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวทับทิมนะครับ เป็นทับทิมเผาเก่าแท้ทุกเม็ดนะครับ สีสันสวยงามดีหมดนะครับ เล่นไฟนะครับ ไม่มีหมาพลอยนะครับ พลอยไม่แตกนะครับ ทับทิมสวยทุกเม็ดนะครับ วงนี้ให้เพชรมาค่อนข้างเยอะนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด กะรัตนะครับ ขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดนะครับ ไม่ติดนวลไม่ติดเหลืองแน่นอนครับ น้ำ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ขึ้นหมดนะครับ มีเพชรเกสรนะครับ แล้วก็เพชรแทปเปอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้หมดนะครับ ส่วนตัวเรือนนะครับ เป็นแพลตินัมนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ดูด้านในนะครับ ด้านในสวยงามดีหมดนะครับ ตัวเรือนแพลตินัมนะครับ แพลตินัมนิยมมากนะครับ ในฝั่งยุโรปอเมริกานะครับ เป็นแร่นะครับที่มีมูลค่ามากกว่าทองคำขาวนะครับ จุดเด่นมีเยอะมากนะครับ หนึ่งนะครับ ความแข็งแรงนะครับ แพลตินัมนะครับ พี่ๆใส่บ่อยแค่ไหนนะครับ ตัวแหวนนะครับ อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ไม่บุบไม่เบี้ยวแน่นอนครับ เดินไปชนขอบโต๊ะนะครับ แหวนไม่บุบนะครับ แต่ถ้าเป็นทองคำนะครับ บุบนะครับ และที่สำคัญนะครับ แพลตินัมนะครับ สีไม่ลอกนะครับ ไม่เปลี่ยนสีนะครับ ไม่เหมือนงานทองคำปกติ หรืองานทองคำขาวนะครับ ที่ต้องชุบแหวนบ่อยๆนะครับ อย่างต่ำคือปีละครั้งหรือสองครั้งนะครับ แพลตินัมสีจะคงเดิมคงทนตลอดไปนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ลองสวมใส่ดูนะครับ ตัวแหวนนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ มีเอกลักษณ์เยอะนะครับ ทับทิมสวยมากนะครับ เพชรขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดนะครับ ไซส์แหวนนะครับ ไซส์ห้าสิบห้านะครับ สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับ แต่การเพิ่มไซส์แหวนนะครับ จะใช้ทองคำขาวในการทำนะครับ สามารถทำไม่ได้นะครับ พี่ๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ การแหวนไม่ใหญ่มากนะครับ สวมใส่สบายนะครับ ไซส์นี้นะครับ เพิ่มไซส์ไม่แพงนะครับ มาพร้อมใบเซอร์นะครับ Natural Ruby นะครับ สีขาวแหล่งที่มาน้ำหนักนะครับ ขนาดหน้าพลอย การเจียระไนคอมเมนต์เป็นเพชรนะครับ เป็นเผาเก่านะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมครับ พร้อมเงื่อนไขต่างๆนะครับ ทับทิมสยามนะครับ ตอนนี้ราคาแพงมากนะครับ ถือว่าเป็นพลอยที่มีราคาอันดับต้นๆนะครับ วงนี้ให้พลอยมาสวยนะครับ สวยทั้งเพชรสวยทั้งพลอยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่อยากนัดรับสินค้านะครับ สามารถนัดรับได้นะครับที่ เจ เจ มอ นะครับ ขอนัดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ สินค้าทุกชิ้นนะครับ มีวงเงินรับประกันคุ้มครองหมดนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ สามารถมัดจำติดจองได้นะครับ มัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยนะครับ จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งสองเดือนได้หมดไม่มีปัญหานะครับ เข้ามารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ พี่ๆต้องนัดวันล่วงหน้าเข้ามารับนะครับ เนื่องจากวิ่งงานวิ่งหาลูกค้าตลอดนะครับ วงนี้นะครับ ได้ทับทิมสยามสวยๆนะครับ เป็นพลอยที่มีมูลค่าสูงนะครับ ล้อมในเพชรแท้นะครับ เพชรเกสร เพชรแทปเปอร์นะครับ น้ำสวยนะครับ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ขึ้นหมดนะครับ มัดจำติดจองได้หมดนะครับ พี่ๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ว่าต้องการทำอะไรบ้างนะครับ หากพี่ๆสนใจสินค้านะครับ ชิ้นเก่าๆนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เผื่อสินค้าชิ้นนั้นยังอยู่นะครับ ก่อนจากกันนะครับรบกวนให้พี่กดติดตามด้วยนะครับ ไม่งั้นสินค้าไม่อัปเดตหน้า YouTube นะครับ ขอบคุณ